ถ้าเราอยากจะลงทุน เลี้ยงนกหงส์หยกสักยี่สิบคู่นะครับจะต้องใช้เงินลงทุนหรือว่างบประมาณในการลงทุนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VEE ONE Story ครับวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนี่ใครเอ่ย ก็คือเจ้าหมอนทองนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าจัดรายการคนเดียวแล้วเหงานะคะวันนี้ก็เลยหาเพื่อนมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเนี่ยจะพาทุกท่านมาเข้าสู่โลกแห่งการลงทุนกันนะครับเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่บ้านนะครับหรือว่ามีงานประจำก็ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเชื่อว่าตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยต้องกำลังอยากจะมีรายได้เสริมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เลี้ยงนกใช่ไหมครับเราเนี่ยคงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะมีรายได้เสริมจากนกเนี่ยเราสามารถทำได้ยังไงบ้างแล้วต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับก็เลยนำมาเป็นสู่คลิปนี้ที่ว่านะครับเราจะพาทุกท่านเลยนะครับมารู้กันว่าถ้าเราอยากจะลงทุน เลี้ยงนกหงษ์หยกสักยี่สิบคู่นะครับจะต้องใช้เงินลงทุนหรือว่างบประมาณในการลงทุนเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วจะคืนทุนภายในกี่เดือนจะมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณเดือนละกี่บาทแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะพูดกันบนเบสของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เบสของการที่ยังไม่มีปัจจัยภายนอกอื่นๆเข้ามารบกวนเนาะไม่ว่าจะเป็นนกป่วยนกหลุดนกตายหรือว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนกเนี่ยไม่ได้ให้ลูกตามที่ตั้งเป้าไว้นะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดติดตามให้กับเหมืองเป็นกำลังใจให้กับเหมืองทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะคะ แต่ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเรามาถ่ายในที่ของเขาเนาะที่เลี้ยงนกเพราะฉะนั้นเสียงอาจจะดังนิดนึงแต่เราอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นไงว่าเราเนี่ยแบบนี่ขึ้นไว้นะครับอันนี้ก็ถ่ายไปแล้วเนาะคลิปที่แล้วที่เราได้ขึ้นเพาะไว้ก็ตอนนี้เราขึ้นไว้ทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือกรง อันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นกรงหมอนใหญ่นะครับก็คือเป็นกรงไซส์ที่คิดว่าส่วนตัวอ่ะหมอนทองยังอยู่ไหมเนี่ย หมอนทองไปแล้วเหรอ หมอนทองหายไป หมอนทองอ๋อมันอยู่ โอเคไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชม อ่ะปล่อยเขาไปเล่นกับเพื่อนเขาเดี๋ยวเรามาต่อของเรานะครับก็คือเริ่มที่กรงก่อนนะครับก็คือเป็นกรงหมอนใหญ่นะคือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าใช้กรงไซส์เล็กกว่านี้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะคะจะใช้กรงหมอนเล็กก็ได้ หรือว่าท่านผู้ชมที่มีความสามารถหรือว่ามีเวลาว่างเนาะอาจจะต่อกรงใช้เองอะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะคะแต่อันนี้เราพูดในเคสที่ว่าเหมืองเนาะเหมืองใช้กรงหมอนใหญ่นะคะสำหรับกรงหมอนใหญ่อันนี้นะคะราคารวมรวมรังรังรังไข่นะคะหรือว่ารังเพาะเนี่ยทั้งชุดนี่นะคะ ก็คืออยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้าบาทรวมส่ง แต่อันนี้เราต้องซื้อยกมัดนะครับแล้วก็เขาจะไม่ได้ประกอบให้ก็คือจะมาเป็นมาเป็นกรงแบบว่าเราต้องมา ประกอบเองนะครับแล้วอันนี้รวมค่าจัดส่งแล้วก็คือเขาจะขายเป็นมัดสิบใบในราคาสามร้อยสี่เออไม่ใช่สามพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเฟซไว้ให้ด้วยว่าร้านที่เหมืองสั่งซื้อเนี่ยเหมืองสั่งซื้อที่ร้านไหนนะคะก็คือเหมืองสั่งซื้อกับเอ่อเฟซบุ๊กที่ชื่อว่าณภพกรงนกนะครับก็รู้สึกว่ากรงเขาโอเคอ่ะคือถ้าเกิดเวลาเคยซื้อร้านอื่นเนี้ยเวลาที่เราเอามาต่อมาอะไรแบบนี้แล้วมันจะมีตำหนิแต่อันเนี้ยเขาไม่มีตำหนิเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะอันนี้ใช้เองจริงๆเราก็เลยอยากมาบอกต่ออ่ะกรงนะครับยี่สิบใบ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย บาท อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกถ้าใครต่อกรงเองหรือว่าใช้กรงไซส์อื่นเนี่ยก็อาจจะสามารถ save cost หรือว่าราคาถูกกว่านี้ได้นะครับอ่ะเริ่มที่กรงบวกอันนี้กรงบวกรางเนาะต่อมาเลยที่เราต้องมีก็คือกล่องอาหาร กล่องอาหารเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทเนาะถ้าเราบวกไปก็คือยี่สิบกรงคูณกลมๆก็สี่ร้อยบาทถูกไหมครับสี่ร้อยบาทต่อมาก็คือหลอดน้ำ อ่ะหลอดน้ำอันนี้เราก็ตีกลมๆอันละยี่สิบบาทอันละยี่สิบบาทยี่สิบอันก็คือสี่ร้อยบาทเนาะสี่ร้อยบาทแล้วต่อมาก็คือถ้วย ถ้วยใส ไว้สำหรับที่เราใส่อาหารเสริมใส่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ตกอยู่ใบหนึ่งประมาณห้าบาทตีกลมๆกรงหนึ่งเหมือนใช้อยู่ประมาณสองใบนะครับก็ยี่สิบคู่ก็คือสี่ สี่สิบใบใบละห้าบาทก็อยู่ประมาณสองร้อยบาทนะครับ อ่ะอุปกรณ์คร่าวๆในกรงหมดแล้วมีแค่นี้นะครับต่อมาก็คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆเช่น กระดาษรองกรงมันก็ตกใบละไม่กี่บาทอะใบละบาทกว่าๆแล้วก็มีพวกแบบว่า อะไรอะขี้เลื่อยอันนี้เริ่มเข้าเข้ารังแล้วนะครับก็มีขี้เลื่อยมีตัวเอ่ออันนี้ตะแกรงเขียวอะไรแบบนี้อันนี้ก็คิดกลมๆอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทนะครับถ้ารวมหมดเบ็ดเสร็จแล้วในหมวดของอุปกรณ์เนี่ยอันนี้หมวดแรกจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ยี่สิบ คู่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่หมวดที่สอง หมวดที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของอาหาร อาหารแล้วก็พวกอาหารเสริมนะคะ อาหารมีอะไรบ้าง ถ้า ยี่สิบ คู่เนี่ยนะ เหมือนตีให้กลมๆ เดือนหนึ่ง อันนี้เป็นราคาต่อเดือนนะคะ ก็คือ millet เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กระสอบต่อ หนึ่ง เดือน millet ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น millet B ก็ได้หรือว่า millet A ก็ได้ แต่ส่วนตัวของที่เหมืองใช้อยู่อ่ะมันจะใช้เป็น millet B นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ตีกลมๆประมาณกระสอบละ ห้าร้อย บาท ยี่สิบห้า กิโล ต้องบอกเลยว่าสำหรับ ยี่สิบ คู่กับหนึ่งกระสอบเนี่ยคือเหลือๆแน่นอนนะครับ อาจจะเกินด้วยซ้ำอาจจะได้ประมาณเดือนกว่าๆ เพราะว่าอย่างที่บ้านเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกสิบ ตัวนะหงส์หยก แล้วก็มีกระจอกชวาอีกเกือบร้อยตัว ใช้เดือนนึงอ่ะ ไม่ถึงกระสอบนะคะแต่อันนี้ตีให้กลมๆ แล้วก็อาจจะมีข้าวเปลือกอีกสักหนึ่งถุง ก็คือประมาณ สิบ กิโล ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วต่อมาก็อันนี้เป็นอาหารหลักหมดแล้วนะคะ ต่อมามันก็จะมีพวกอาหารเสริมก็คือพวกกระดองปลาหมึกก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งเดือนประมาณนี้ หนึ่งร้อย บาทคือประมาณ หนึ่ง กิโลไม่เกินอยู่แล้วนะครับ แล้วต่อมาเลยก็จะมีในส่วนของ อาหารไข่ไม่ใช่อาหารไข่อาหารไก่ อาหารไก่นะคะใช้อาหารไก่เล็กอันนี้เดือนหนึ่งก็ไม่ไม่เกินสองกิโลกิโลหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาทนะคะก็ประมาณสี่สิบบาทแล้วก็มีเปลือกไข่อะไรเปลือกไข่เราก็ไม่ต้องคิดเนาะเพราะว่าเราก็กินไข่กันอยู่แล้วในครัวเรือนนะคะ อันนี้ก็คือหมดแล้วในส่วนของอาหารอ้อลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือวิตามินผสมน้ำอันนี้ท่านผู้ชมก็เลือกได้ตามสบายเลยนะครับว่าอยากจะใช้วิตามินตัวไหนอะไรยังไงเนาะก็ตีราคาให้กลมๆประมาณสักสองร้อยบาทแต่วิตามินอ่ะมันใช้นานมากคือกระปุกหนึ่งสองร้อยบาทบางทีใช้ได้แบบสามสี่ห้าเดือนนะคะท่านผู้ชมก็แล้วแต่อันนี้ตีกลมๆในหมวดในหมวดอาหารแล้วก็อาหารเสริมเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้ก็คือหมดไปแล้วสองหมวดมาถึงหมวดสุดท้ายนะคะถ้าเราไม่มีหมวดนี้เราจะไม่สามารถเพาะได้นะครับนั่นก็คือพ่อแม่พันธุ์นกนะครับพ่อแม่พันธุ์นกเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ คู่ละห้าร้อยบาทถ้าเราซื้อแบบพร้อมชำเพราะนั้นถ้าคิดตัวเลขกลมๆนะครับยี่สิบคู่ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับพ่อแม่พันธุ์นกยี่สิบคู่เป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะคะสีปกติ อ่ะอันนี้ก็คือหมดแล้วทั้งหมดก็คือรวมแล้วเบ็ดเสร็จยี่สิบคู่ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะสำหรับการเพาะนกหงส์หยกยี่สิบคู่ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าว่าจะได้รับผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเราเริ่มลงทุนกับนกหงส์หยกยี่สิบคู่อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่านกหงส์หยกเนี่ย เอ่อในหนึ่งปีเนาะ นกหนึ่งคู่เนี่ยเขาจะให้ลูกได้ประมาณสี่ข้อเพราะนั้นถ้าเราเฉลี่ยเนี่ยก็คือนกหงส์หยกเนี่ยจะสามารถให้ลูกได้ประมาณสามเดือนต่อหนึ่งข้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะตีกลมๆไปว่าหนึ่งเดือนนะครับเราจะมีนกที่ให้ผลผลิตกับเราอ่ะเจ็ดคู่หรือว่าหนึ่งในสาม นะครับเจ็ดคู่เนาะเราตีกลมๆก่อนว่าเดือนหนึ่งเราจะได้ลูกจากนกหงส์หยกเจ็ดคู่พอเจ็ดคู่เสร็จแต่ละคู่เนี่ยเราจะได้ลูกประมาณห้าตัวตีกลมๆนะ ห้าตัวคูณกับเจ็ดก็คือสามสิบห้าตัวสามสิบห้าตัวถ้าเราขายในราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นราคากลมๆที่เราคิดมากลมๆนะครับคือในบางช่วงเนี่ยถ้าเราไปขายส่งจตุจักรสนามหลวงสองหรือว่าร้านรับซื้อต่างๆเนี่ยอาจจะได้ราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าขายเองลง Facebook ขายเองอะไรแบบนี้ก็อาจจะได้ราคาสูงกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตีกลมๆไปที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้รายได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งเดือน ทีนี้เนี่ย สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยเราต้องหักต้นทุนออกด้วยนะครับต้นทุนคืออะไรต้นทุนก็คือหมวดอาหารที่เราบอกไปแล้วในตอนต้นคลิปก็คือประมาณเดือนละ หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราคิดเป็นรายได้กลมๆเนี่ยนกหงส์หยกยี่สิบคู่เนี่ยเราจะมีรายได้อยู่ประมาณ สองพัน กับห้าร้อย บาทต่อหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนต้นใช่ไหมครับนกหงส์หยกยี่สิบคู่เนี่ยเราลงทุนไป สองหมื่น บาทเพราะฉะนั้นถ้าหารกลมๆเนาะภายในแปดเดือนเราก็จะได้ทุนคืน ได้ทุนคืนในที่นี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่านกหงส์หยกเนี่ยสามารถให้ลูกได้หลายปีเหมือนกันนะคะแต่ยังไม่แน่ใจว่ากี่ปีเนาะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ว่าที่ท่านเลี้ยงนกหงส์หยกอยู่เนี่ยนกหงส์หยกสามารถให้ลูกที่ได้ผลผลิตดีเนี่ยอยู่ถึงกี่ปีนะครับอันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้แต่สิ่งที่เราได้อย่างแน่นอนก็คือเราได้ในตัวกรงตัวอะไรแบบนี้นะครับเมื่อผ่านไปแปดเดือนเนาะแล้วตัวกรงเนี่ยมันก็ใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่กำลังจะหารายได้เสริมนะครับการเพาะเลี้ยงนกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนกหงส์หยกเนี่ยที่เพาะง่ายมากๆเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะแต่อย่าลืมเนาะก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนกหงส์หยกเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่มีชีวิตจิตใจเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหาเขามาเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะก็อย่าไปตั้งต้นที่แบบผลตอบแทนหรือว่าเงินเพียงเท่านั้นนะคะก็ให้ดูที่ความรักความชอบด้วยว่าเรารักเขาชอบเขาแล้วก็พร้อมที่จะดูแลเขาหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ VEE ONE Story ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้เหมืองก็ไปแล้วบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามแต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลดีๆก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบายไปจริงๆแล้ว ดูก่อนได้นะที่ขึ้นไว้นะคะ